ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับมื้อนี้สิพามาชมนะครับเปิดราคาควายนะครับ สำหรับแม่ควายไทยสายพัฒนาครับถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ เฮาก็สิได้มาชมมาแย่งกันนะครับ ลักษณะอ่างใหญ่นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับพี่น้อง หน้าตาดีนะครับ เพิ่นจะเปิดราคาแม่ลูกนะครับลูกตัวผู้นะครับ มันสูงตัวใดก็พ่อแม่มันครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกเนาะ
ครับ
ครับถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับควายแม่นี่ส่วนสูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลูกตัวผู้จักเดือนครับพ่อ
ห้าเดือนครับ
ท่านท้องไป
เพิ่นก็ว่าเพิ่นทับมาแล้วนะ
อ๋อมันทับมาแล้วเนาะลูกตัวผู้ห้าเดือนนะครับ
ทับพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ เพิ่นทับไปแล้วนะครับ ลักษณะนมดีนะครับควายแม่นี่นะครับมีกำไลขาหลังนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ กำไลขาดีนะครับผม สำหรับควายแม่นี่นะครับ อันนี้ลูกตัวผู้เพิ่นนะครับ ลักษณะเต้านมดีนะครับ ท้ายสวยนะครับ หางก็ถือว่าใส่ได้นะครับ บ่ถือว่าเขินนะครับลักษณะหางเพิ่นซ้ำนี่นะครับ เอาพี่น้องเบิ่งนะครับอ่างใหญ่แท้นะครับควายแม่นี่นะครับ ครับอ่างใหญ่นะครับหน้าตาดีนะครับเขาก็ถือว่าใส่ได้นะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับตามลักษณะของควายไทยนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจอันนี้คือลูกตัวผู้เพิ่นนะครับ ห้าเดือนแล้วนะครับโอ้ หนังหนาซาใหญ่นะครับลูกตัวผู้เพิ่นนะครับ ถ้าผู้ใดได้เฮ็ดนอเฮ็ดแนวมานะครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับมาเบิ่งได้นะครับ ควายตัวนี้ก็ถือว่าใส่ได้นะครับ เพิ่นทับไว้แล้วนะครับทับพ่อบ้านๆนะครับแล้วก็ ลูกน้อยตัวผู้นะครับ ห้าเดือนนะครับเพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับส่วนสูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกเนาะพ่อเนาะ นะครับเบื้องขานะครับ เบื้องแข้งเบื้องขาโหลดนะครับ ผู้ใดจะตัดสินใจเบื้องเต้านมเพิ่นนะครับเต้านมงามนะครับเลี้ยงลูกใหญ่เร็วนะครับกล้วยยังสีนมดี ครับผมสำหรับแม่ลูกนะครับ แม่ลูกตัวผู้ห้าเดือนนะครับ แล้วก็ในท้องมันก็ทับไปแล้วนะครับ ผู้ใดสนใจก็เอาไปรุ่นเอานะครับ เอ่อห้องเท่าไรพ่อแม่ลูก
แสนสี่ครับ
เปิดราคา
แสนสี่หมื่นครับ
เอ่อ หนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจพิกัดครับพ่อพิกัด บ้าน
คำเจริญครับ
บ้านคำเจริญ ตำบล
โคกกลางครับ
ตำบลโคกกลาง อำเภอเพ็ญ
ครับ
จังหวัดอุดรธานีนะครับ เพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจมาส้มมาแย่งได้นะครับ ลูกเพิ่นกับบ่ป๋าแม่นะครับ พี่น้องงามคักหนังหนาซาใหญ่แม่ก็อ่างใหญ่นะครับ ผู้ใดจะไปพัฒนานี่คุ้มค่านะครับ ราคาเปิดก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับ ท่านผู้ใดมักก็มาส้มมาแย่งมาต่อเอานะครับ ขอเบอร์โทรนะครับพ่อ
ศูนย์แปดสี่สี่หนึ่งเก้าเก้าสองศูนย์สามครับ
อีกรอบครับ
ศูนย์แปดสี่สี่หนึ่งเก้าเก้าสองศูนย์สาม
ครับผมเดี๋ยวจังใดผมจะถิ่มไว้ข้างล่างให้ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ